ทุกคนวันนี้แอดมาแนะนำนิยายน่าอ่านกันอีกแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้ก็สวนกระแสเหมือนเดิมค่ะ สวนกระแสยังไง คือส่วนมากค่ะ เวลาเราอ่านนิยายใช่ไหมไรเขาก็ชอบบรรยายแบบว่าหูพระเอกของเราอ่ะมีกระบวยอันใหญ่โตมโหฬารมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าพระเอกเรื่องนี้อ่ะ ไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นค่ะ มาตรฐานของเขาเลยก็แบบ49 ใบอะไรอย่างเงี้ยงั้นเรามาฟังเรื่องย่อกันเลยค่ะ นิยายเรื่องเมียเด็กในโอวาทนะพระเอกของเราชื่อรามาสูรหรือว่าลุงรามนั่นเองค่ะปกติแล้วนางเอกจะเรียกพระเอกว่าลุงรามเรียกลุงแหละก็แก่แล้วนี่เนาะพระเอกของเราอายุ 38 แล้วค่ะ แต่ว่านางเอกของเราเนี่ยชื่อหนูดีเพิ่งอายุ 18 เองค่ะ ทุกคนเปิดเรื่องมาเนี่ยเขาสองคนก็เป็นคู่มั่นกันแล้วนะคะ คือบอกเลยว่านางเอกเรื่องนี้อ่ะเรามองว่ายายน้องอ่ะตัวแสบนะ ถึงแม้ว่าไรเขาจะบรรยายว่าอุ๊ยน้องหน้าหวานน้องแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะตะมุตะมิมากอะไรอย่างงี้ แต่เรามองว่าน้องอ่ะแอบร้ายเดียงสาแหละเพราะว่ารู้สึกว่าจะยั่วอีลุงอยู่ตลอดยั่วแบบอุ๊ยเมื่อไหร่เธอจะกินฉันเมื่อไหร่เธอจะกินฉันอะไรเงี้ยคือแบบหนูอายุ18แล้วนะลุง ขนาดเด็กมันยั่วทุกวัน แต่ว่าลุงรามของเราเนี่ยก็พยายามบ่ายเบี่ยงตลอดคือแบบไม่ยอมอะไรกับน้องสักทีนะคะ คือไม่ได้ใจแข็งนะทุกคนแต่ว่าอายไงสาเหตุก็คือพระเอกของเราเนี่ยโดนพี่ชายตัวเองเนี่ยบูบี้มาตลอดเลยว่ากระบวยของตัวเองเนี่ยเล็กกระจิตริดไม่สมกับเป็นลูกครึ่งเลย แม้ว่าจะได้มายากหน่อยเนี่ยแต่บอกเลยว่าพอได้มาแล้วเนี่ยหนูดีของเราเนี่ยก็ติดใจมากแหมก็อีลุงอะเล่นเอาลีลาวดีทั้งสวนนะมาใช้กับเด็กน้อย เด็กมันก็ติดสิคะ ติดถึงขนาดตั้งชื่อให้เลยว่าน้องนุ่มนิ่ม โอ้ยพอพูดถึงน้องนุ่มนิ่ม คือตอนเนี้ยแอดลืมเรื่องย่อไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ไม่เป็นไร ลืมก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะแวะไปดูน้องนุ่มนิ่ม อยากจะไปอ่านนิยายเนี่ย ก็แวะไปอ่านกันได้ในริดอะไรนะคะ คือบอกก่อนเลยว่ารีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ย ไรเขาเปิดให้อ่านฟรีอยู่ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่อยู่กันมาจนจบคลิปนะคะ แล้วอย่าลืม1คอมเมนต์เท่ากับ1กำลังใจนะคะสำหรับใครที่ชอบการรีวิวนิยายของแอดเนี่ยก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอด กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยเนาะ